นี่ก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่เรียกว่าเป็นเจ้าตลาดของเมืองไทยเลยนะครับ มันก็คือรถสไตล์รถกระบะนี่แหละครับนะฮะมันก็มีทุกแบบทุกแนวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะโหลดเตี้ย กระบะแต่งยกสูงออฟโรดนะครับ กระบะขนของไปด้วยแต่งเครื่องไปด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหัวเดี่ยว 2 ประตู 4 ประตู หรือจะเป็นPPV 7 ที่นั่งนะครับอันนี้ก็เป็นรถในกลุ่ม อีกหนึ่งกลุ่มยอดนิยม ยอดขายมากที่สุดในเมืองไทยอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda ไอ้ Honda Toyota Mitsubishi Nissan นะฮะหลากหลายแบรนด์ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพดูดีมากๆนะครับ ก็แล้วแต่ท่านชอบว่าแบบไหนจะเหมาะกับสไตล์ของท่านนะฮะจะรถบ้านใช้งานปกติ รถโหลดเตี้ยแต่งซิ่งเครื่องแรง หรือรถออฟโรดยกสูง ลุยป่าลุยโคลนก็คันนี้ ตอบโจทย์ท่านได้แน่นอนนะครับ สนใจติดต่อหาเจ้าของรถผู้ขายโดยตรงเลยครับ